ตำแหน่งแม่บ้านอะ
วาสนาอะเนาะก็สมควรแล้วล่ะ ฉันว่าฟ้าดินคงลิขิตให้แกต้องก้มหน้าถูพื้นจนหัวงอกแน่ๆเลยอะ
ผมมี big surprise ให้กับคนที่จับได้ตำแหน่งผู้จัดการด้วยนะครับ
น้องดาววีคิดสมาย
ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ทุกคนมางานต้อนรับผมในฐานะเจ้าของบริษัท และผู้ถือหุ้นคนใหม่
พวกเราก็ดีใจครับที่ได้คุณปีเตอร์มาเป็นหัวหน้า
ใช่ค่ะ แค่การจัดงานก็รู้แล้วว่าคุณปีเตอร์มี taste มาก ดูสิคะ ลูกโป่งสวยๆทั้งนั้นเลย
ผมก็ดีใจครับที่พวกคุณทุกคนชอบ เพราะในลูกโป่งพวกนี้จะมีการให้เสี่ยงทายตำแหน่งใหม่ของพนักงานทุกคนครับ
เสี่ยงทายตำแหน่งใหม่ คุณปีเตอร์หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ผมจะทำการ reset ตำแหน่งใหม่ทั้งหมด ในลูกโป่งพวกนี้จะมีให้เสี่ยงทายตำแหน่งอยู่ ใครได้ตำแหน่งไหนไป ก็จะได้ทำงานต่อในตำแหน่งนั้น รวมถึงการสรรหาตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ด้วย เรียกได้เลยนะครับ
หัวหน้าคะ หนูได้เป็นพนักงานฝ่ายบัญชีค่ะ
ครับ ยินดีกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายบัญชีด้วยนะครับ คนต่อไปเชิญครับ
หัวหน้าคะ หนูปวดท้องค่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
อืม ได้สิ
ค่ะค่ะ
เชิญคุณไอซ์ก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณนะ ขอให้ได้ตำแหน่งดีๆด้วยเถิด ผมได้พนักงานฝ่ายขายครับ
ยินดีด้วยนะครับ คนต่อไปเชิญครับ
นี่ มีใครได้ตำแหน่งผู้จัดการไปหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
ไปสิบีม โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ อืม ลูกไหนดีนะ
โอ๊ย อย่าเลือกเยอะนักเลย เป็นแค่แม่บ้านยังไง ก็คงได้เป็นแม่บ้านเหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็นไงบ้างบีม ได้ตำแหน่งอะไร
ฉันได้ตำแหน่งแม่บ้านอะ
วาสนาอะเนาะก็สมควรแล้วล่ะ ฉันว่าฟ้าดินคงลิขิตให้แกต้องก้มหน้าถูพื้นจนหัวงอกแน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ตำแหน่งแม่บ้านก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญในบริษัท ฉันเคยตั้งใจทำงานยังไง ฉันก็จะตั้งใจทำงานแบบนั้นต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ คุณแม่บ้าน คนต่อไปเชิญเลยครับ
หนูค่ะหนูค่ะ ฉันขอก่อนแล้วกันนะ แกอย่าหวังสูงไปหน่อยเลย โชคไม่เข้าข้างคนอย่างแกหรอก เหลือสองลูกสุดท้ายแล้ว ฉันยังพลาดอีก แต่ไม่เป็นไร เพราะฉันเตรียมมา
ตกลงได้ตำแหน่งอะไรครับ
ว้ายท่านประธานคะหนูจับได้ผู้จัดการค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ผมมี big surprise ให้กับคนที่จับได้ตำแหน่งผู้จัดการด้วยนะครับ
Big surprise อะไรเหรอคะท่านประธาน
ใครได้ตำแหน่งผู้จัดการ ผมจะไล่คนนั้นออก
ไล่ออก ทำไมน้าทองต้องโดนไล่ออกด้วยล่ะคะ
ทำไมเนี่ยเหรอ
แหม ขยันจังเลยนะบีม
ขยันอะไร ฉันก็ทำแบบนี้ของฉันทุกวัน
ขอโทษนะครับ ที่นี่รับสมัครงานไหมครับ
อ๋อ รับจ้ะ ขึ้นไปหาฝ่ายบุคคลที่ชั้น2ได้เลย
ขอบคุณมากนะครับ
แกเป็นใครอ่ะ มาทำอะไรที่นี่
อ๋อ ผมมาสมัครงานนะครับ
สภาพอย่างแกเนี่ยนะ มาสมัครงาน บริษัทฉันไม่รับหรอก
ใช่รู้ไหมแกฉันอยากกินมานาน
มีอะไรกันอ่ะ ก็ผู้ชายคนนี้นะสิ จะมาสมัครงานที่นี่ แต่แต่งตัวสกปรกอย่างกับคนเก็บขยะ นี่รปภจะนั่งเฉยอยู่ทำไม รีบลากมันออกไปสิ
เออ
คุณเนื้อทองคะ แต่ว่าเขายังไม่ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ก็ไม่ได้ผิด แต่ฉันไม่ชอบ
นั่นสิ เธอจะมาไล่เขาแบบนี้มันก็ไม่ถูก
ใช่ใช่เธอจะทำอะไรตามใจตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ๊ย ที่ฉันทำก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงภาพลักษณ์ของบริษัท พวกแกไม่เข้าใจหรอก
นี่ของคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะ รีบขึ้นไปสมัครงานเถอะ ยังไงที่นี่เขาก็ไม่ได้เลือกจากการแต่งตัว เขาเลือกจากความสามารถของคุณอยู่แล้ว
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ท่านประธานคือ ผู้ชายคนนั้นเหรอคะ
ฉันว่าแล้วทำไมท่านประธานหน้าตาคุ้น
จริงด้วยค่ะ
เหตุผลแค่นี้เองเหรอคะ ที่หนูโดนไล่ออก มันดูเป็นเรื่องส่วนตัวเกินไปไหมคะ
นี่คุณกำลังจะบอกผมว่าน้ำใจเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะ พอดีที่บ้านหนูไม่ได้เน้นเรื่องการมีน้ำใจอะค่ะ
แล้วที่บ้านเธอสอนให้มีการโกงเกิดขึ้นงั้นเหรอ
โกง โกงอะไรคะเนื้อทองไม่ได้โกงนะคะ
โกงสิ เพราะฉันไม่ได้ใส่ตำแหน่งผู้จัดการลงไปในลูกโป่งเลยสักใบ นี่ไงครับ ใบสุดท้าย
นี่สรุป คุณเนื้อทองโกงจริงเหรอเนี่ย
เล่นสกปรกแบบนี้มันไม่แฟร์กับคนอื่นเลย
อ้าวทำไมทำแบบนี้ล่ะครับคุณเนื้อทอง
ไม่ใช่นะฉันไม่ได้ทำ
จนวินาทีสุดท้ายคุณก็ยังไม่ยอมรับผิดอีกหรอครับ ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้ไม่ต้องลังเลที่จะไล่คุณออก
ไล่ออกท่านประธานคะเนื้อทองสำนึกผิดแล้วค่ะท่านประธานให้โอกาสเนื้อทองเถอะนะคะ เนื้อทองนะเนื้อทองไม่ได้คิดแผนตื้นๆมาตัดอนาคตตัวเองแบบนี้เลย
เอามาให้ป้าทำไมล่ะลูก
นั่นน่ะสิหัวหน้า แล้วเราจะกินข้าวเที่ยงอะไรกันล่ะ
นี่หนู ป้าให้เป็นการตอบแทนที่หนูมีน้ำใจกับป้า
กะเพราล้นใจ2 จานได้แล้วจ้า จานนี้70จานนี้100ค่ะ เอาไข่ดาวด้วยไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแถมให้
หัวหน้า
ว้า ไปไงมาไงเนี่ย
ก็มาหาหัวหน้าแหละ มีธุระจะคุยด้วย
ธุระอะไรอีกล่ะคุณวาลิน
ว่าจะชวนหัวหน้าให้ไปช่วยขายที่หน่อย
ขายที่
ใช่
ฉันวางมือแล้วนะวา
ก็รู้ แต่งานนี้ต้องให้หัวหน้าช่วย เพราะบริษัทที่มาร่วมขาย คือบริษัท LKT บริษัทเก่าของพวกเรา
ไม่เอาหรอวา ขอโทษด้วยนะ ฉันช่วยไม่ได้จริง
โอ้ย สงสัยเราจะอดค่านายหน้า10 ล้านซะแล้วมั้ง
ๆเมื่อกี้เธอบอกว่าค่าในหน้าเท่าไหร่นะวา
10 ล้าน ไปปะล่ะ
ไปไปไปแป๊บนึงนะ เก็บของก่อน
นี่นาย มื้อเที่ยงกินอีกปะเนี่ย
กินสิ นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลย
นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะอีกเหรอเนี่ย
ที่สวยมากค่ะบอส หนูว่าหนูปิดการขายได้ไม่ยากค่ะ ค่ะบอส คู่แข่งมีแค่บริษัทเดียว บริษัทที่ยายวาพนักงานเก่าเราย้ายไปอยู่อะค่ะ ค่ะ ไม่เกิน3 วันปิดการขายได้แน่นอนค่ะบอส
ขอโทษนะหนู
ว้าย อกอีแป้งจะแตก
ใจเย็นก่อนหนู
ว้ายป้าอย่าเข้ามาใกล้หนูนะ
ป้าจะมาถามเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้หนูตกใจเลย
อย่าเข้ามานะฉันแจ้งตำรวจจริงๆด้วย
เขามีเรื่องอะไรกันอะ
นั่นมันบีมนี่หัวหน้า
จริงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าว่าจะมาซื้อที่ ที่ผืนนี้เขาขายเท่าไหร่เหรอ
ฮะ จะมาซื้อที่
ใช่
แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะจะมาซื้อที่ถามจริงๆเหอะป้าเคยตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างไหมป้ามีเงินเหรอ ที่ผืนนี้เขาขาย150 ล้าน
หนูจะมองคนแต่เสื้อผ้าภายนอกอ่ะไม่ได้นะลูก เงิน150 ล้านสำหรับป้าเนี่ยไม่ได้มากเลยนะ
ไม่มาก แล้วไหนละเงิน
ตอนนี้ป้าไม่ได้เอามา แต่เดี๋ยวป้าบอกให้คนเอามาให้ก็ได้นะ
ยัง ไม่จบ ไปตรงนู้นไปนั่งทบทวนสงบสติอารมณ์ว่าชาติที่แล้วป้าทำกรรมอะไรไว้ชาตินี้ป้าถึงได้เกิดมาเป็นคนแก่สติไม่ดีไป
ไปก็ได้
หัวหน้าจะไปไหน
เสียบรรยากาศขายที่จริงๆเลย
เอามาให้ป้าทำไมล่ะลูก
นั่นน่ะสิหัวหน้า แล้วเราจะกินข้าวเที่ยงอะไรกันล่ะ
เอาไปเถอะป้า หนูให้
ขอบใจนะลูก งั้นป้าไม่เกรงใจนะ ป้ากำลังหิวอยู่พอดีเลยลูก
ตามสบายเลยค่ะ
แล้วนี่ป้ากลับบ้านยังไงอะให้พวกเราเรียกรถให้ไหม
ไม่ต้องหรอกลูก ป้าให้คนที่บ้านมารับแล้วลูก
หัวหน้า เรารีบไปวัดพื้นที่เตรียมข้อมูลกันเถอะค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน
ได้ คุณป้าคะ พวกเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้าลูก
ของที่สั่งได้แล้วครับนายหญิง
อ้าว ขอบใจมากมงคล เทใส่ถุงดำให้ฉันด้วย
ครับผม
ฉันจะเอาเงินไปซื้อที่
ทำไม ขายกะเพรามันไม่พอกินเหรอคะหัวหน้า ถึงต้องกลับมาขายที่กับเยวา
ฉันมาที่นี่ ฉันไม่ได้มาเพื่อต่อปากต่อคำกับไส้เดือนไร้ลิ้นอย่างเธอนะบีม
อุ๊ย เจ็บอ่ะสมกับเป็นแม่ค้าปากตลาดจริงๆเลยนะคะหัวหน้า คิดว่ามาช่วยเยวาขายแข่งกับฉัน แล้วจะปิดการขายได้เหรอคะหัวหน้า อย่าลืมสิ ที่เยวาโดนไล่ออกจากบริษัท เพราะว่ามันปิดการขายไม่ได้
ที่ฉันปิดการขายไม่ได้ เพราะเธอแย่งลูกค้าฉันบีม
และที่ฉันขอลาออกตามวาริน เพราะฉันทนไม่ได้ ที่มีลูกน้องเร็วๆอย่างเธอ
ยายออม ป้า มาได้ยังไงเนี่ย
ป้ามาหาสองคนนี้
ป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ จะให้หนูช่วยอะไรไหม บอกหนูได้เลยนะคะ
โอ๊ย สงสัยแม่ลูกเขาจะได้เจอกันสักที หลังจากที่พัดพรากกันมาตั้งนาน
นี่หนู ป้าให้
อะไรเหรอคะป้า
รับไปสิ เป็นการตอบแทนที่หนูมีน้ำใจกับป้า
อุ้ยดูสิ มีการเอาขยะมารับขวัญลูกสาวด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
เปิดดูสิลูก
ค่ะ
หยีในนั้นต้องมีของเน่าๆแน่เลยอะ
อะไรเหรอคะหัวหน้า ดูสิว่า ทำอะไรอ่ะ
จะตกใจอะไรกันนักกันหนา เงินจริงด้วย
ก็เงินจริงๆนะสิ
นี่เงินอะไรเหรอคะป้า นั่นน่ะสิคะ
ก็เงินที่ป้าตั้งใจจะมาซื้อที่ที่พวกหนูขายนะสิ
เงินซื้อที่
นี่เงินมัดจำส่วนที่เหลือให้เจ้าของที่มาคุยกับป้าได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวป้าแมว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลุงเสิร์ช
เห็นหนูวันลูกสาวป้าแมวบอกว่าสนใจที่ของผมเหรอครับ
ใช่จ้ะ พอดีฉันอยากจะเอาไปทำตลาดเลิฟลี่สาขาที่5
ตลาดเลิฟลี่ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในลำลูกกา อย่าบอกนะว่าป้าเป็นเจ้าของตลาด
ใช่ นี่แหละป้าแมว เจ้าของตลาดตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวขอเรียนเชิญป้าแมวขึ้นไปทำสัญญาข้างบนกันดีกว่าครับ
ได้จ้ะ เดี๋ยวหนูสองคนขึ้นไปด้วยนะ ป้าจะเอาชื่อหนูสองคนเป็นคนขาย
ขอบคุณค่ะป้า
เก็บแล้ว โอ๊ย พลาดแบบนี้ต้องโดนบอสไล่ออกแน่เลย
จำไว้นะคะ คำว่าโอกาส ไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่ไม่เปิดรับความเท่าเทียมของคนนะคะ